สวัสดีครับ ผมครูหมานนะครับ พรนะครับ ฟาร์มไก่ชนของครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่ มาดูบรรยากาศ ดูไก่ด้วยกันนะ ไก่หนุ่มๆ ก็มีนะครับ กินข้าวกินน้ำ จุกจิกจุกจิก นะฮะ <coughs> การเลี้ยงไก่เนาะ นะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ เลี้ยงไก่จะยากหน่อย เนาะ มันจะน้อยๆ นะครับ ไก่ <laughs> เนาะ เรื่อง เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ หลายตัวนะครับ ม่วนนะครับ เลี้ยงไก่เนาะ นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาละ หกตัว ไก่น้อย เนี่ย บรรยากาศการเลี้ยงไก่เนาะ ม่วนนะครับ ฟังเสียงไก่ขันด้วยนะครับ แข่งกันขันเนาะ เอิกเกลอเอิกเอิก นั่น นั่น <laughs> แข่งกันจะแข่งกันนะครับ เหมือนนกเลยนะ <laughs> ตอนนี้ไก่กำลังฟักหลายแม่เลยนะครับ เกือบห้าหกแม่เนาะนะครับ ก็ถือว่าเฮามีไก่ป้อนตลอดเนาะ เนาะครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมานนะครับ ขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม